การนำหลักกฎหมายและหลักธรรมะมาปรับใช้ ทำมาแล้ว กฎหมายอ่ะมันจะมีความเกี่ยวข้องกับศีลธรรมแต่กฎหมายไม่สามารถไปบังคับกับผู้ที่สอนธรรมได้เพราะอะไรเพราะสภาพบังคับของกฎหมายมันใช้เพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน แต่การสอนธรรมไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของสภาพบังคับกฎหมายอาญา เคยพูดไว้แล้วถึงบอกเลยว่าเราเบาใจเราสบายใจในเรื่องของอาจารย์เบียร์มากเคยมีทนายท่านหนึ่ง มาตั้งประเด็นว่า เราออกกฎหมายนี้กันดีไหมให้มีโทษประหารบ้าบอคอแตกหรือมีโทษทางอาญากับผู้ที่สอนธรรมะผิด เลยย้อนกลับไปมึงใช้กฎหมายเรื่องอะไร นี่ในใจนะพูดในใจในใจพูดอย่างนี้เลยมึงใช้กฎหมายเรื่องอะไรในเมื่อกฎหมายเขามีเพื่ออะไร มีเพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อใช้กับประชาชนเพื่อใช้ในสังคมให้มีความสงบเรียบร้อยอยู่ในศีลธรรมอันดีใช่ไหม แต่ไม่ได้มีบังคับคนจะสอนธรรมะไม่ว่าศาสนาไหนศาสนาถ้าไปดูรัฐธรรมนูญเขาจะยกย่องศาสนาทุกศาสนานะรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะทำไมถึงไม่เอาแค่ศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาประจำชาติเขาเอาทุกศาสนาไปดูสิตอนปีห้าสิบเราร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบพระสงฆ์องค์เจ้ามาแห่ล้อมเลยบอกว่าจะต้องเอาคำนี้ wording นี้ว่าให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแต่ในสภาบอกว่าประเทศไทยเราเป็นกลางประเทศไทยเรายอมรับทุกศาสนานั่นหมายความว่ายังไงรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเขายอมรับคุณทุกศาสนาดังนั้นการสอนศาสนาสอนเลย แต่เขาจะมีความผิดกฎหมายอาญาต่อเมื่อคุณใช้ศาสนาในการหากินในการหลอกลวงมันเป็นเรื่องของการหลอกลวงไม่ใช่สอนผิด สอนผิดหรือสอนไม่ผิดถ้าไม่ใช่หลอกลวงไม่มีโทษทางอาญา นี่ไงประเด็นที่คนจะต้องแยกแยะให้ออกแล้วนัดอยากจะพูดเรื่องนี้มากขณะที่เราคุยเรื่องนี้เราทำงานงานเขียนของเรานะเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็หลักศีลธรรมนะ ขณะพูดอยู่เนี้ยวันนี้ช่องก๊อฟเปิดโอกาสให้พี่ได้พูด อีกไม่นานจะมีบทความเรื่องนี้ออกมา กำลังกำลังผลิตกันอยู่ระดับด็อกเตอร์เลยกำลังรวมตัวกันอยู่ แล้วพี่บอกตรงๆตรงนี้ว่าพี่เบาใจเรื่องอาจารย์เบียร์มาก เบาใจ ว่ายังไงก็ไม่โดนอะไรเลยสักอย่าง หนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรอาจารย์เบียร์ไม่โดนเลยสักอย่างแล้วเบาใจเรื่องว่าหมอดูหรือว่าอะไรต่างๆที่จะมารวมกลุ่มกันพูดได้คำเดียวไร้สาระ
โอเค
เขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์
พี่พี่ พี่พี่นัทพี่นัทผมขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บหนึ่งอ่าคุณมิวเซถ้าคำถามคุณแบบเนี้ยผมไม่ตอบนะก็เพราะว่ามีคนตอบไปแล้วถ้าคุณอ่านตรงนั้นไม่เข้าใจก็แล้วแต่คุณเพราะว่าคำถามคุณ ล่อเป้านะ แล้วถ้าคุณยังจะเอานี่มาอีกผมจะเตะคุณออก เพราะถ้าแบบเนี้ยผมไม่ happy อย่ามาดึงอะไรเข้ามาซีซัว ผมบอกก่อน นะคือเราคุยกันเรื่องหมอดูแบบทั่วๆไปคุณดึงขึ้นไปนู่นเนี่ย
นี่ จะ จะบอกนะ จะบอกนะว่าจะบอกนะว่า
นะ ครับ
ไอไอเรื่องหมอดงหมอดูหรืออะไรเนี่ยคือเราพูดในเชิงบริบท ที่ของประชาชนทั่วไปคุณไม่คุณไม่ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปห้อยไปโหนอะไรตรงนั้นมา
เออ เออ เอาจริงๆอ่ะ
นะครับเพราะคำถามมึงเนี่ยกูดู
เอาจริงๆอ่ะคำถามแบบของคุณเนี่ย ถ้าผมถ้าผมเป็นพวกอย่างนี้ผมคำถามแบบคุณน่ะ โดนเข้าข่ายได้นะฉะนั้นอย่ามาซีซัวถาม เออตอนแรกผมเห็นถามดีๆผมก็อุตส่าห์ตอบดีๆมาถามแบบนี้ถามรอบเป้าอย่ามานะครับ แล้วก็อีกคนนึงคุณอะไรอ่ะขอขึ้นคุณปวริศเสมา เอ่อคุณปวริศเสมาถ้าจะขอขึ้นช่วย บอกหน่อยครับว่าจะขึ้นมาคุยในประเด็นไหน อ่าคุณ คุณอยู่ฝากฝั่งตัวแทนไหนบอกให้ชัดเจนเออ อ่าโอเคพี่พี่นัทพูดต่อเลยครับ
พี่นัทจะบอกว่าพี่นัทสบายใจ พี่นัทเบาใจ
อืมฮึ
แล้วมองสถานการณ์แล้ว มองสถานการณ์แล้วไม่น่าเป็นห่วง แต่แต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คืออะไรอ่ะ ก็คือเราเราคิดอย่างนี้ละกัน เอาง่ายๆว่าที่ที่เรามาพูดเนี่ย เราเป็นห่วงคนที่จะกำลังจะถูกหลอกลวง เดี๋ยวคอยดูสิ จะมีคดีการถูกหลอกลวงกันเกิดขึ้น แค่นั้นเอง คดีการถูกหลอกลวง ไม่รู้นะ มองแบบนี้อ่ะเอาแค่นี้พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับอ่าอะไรอ่ะคุณเจ้านางพยูน ขอนะครับผมไม่ได้รู้สึก happy ที่จะนี่ถ้าคุณไม่ได้ชอบพวกผมอ่ะคุณก็ไม่ต้องเข้ามาเอาจริง เออผมผมเห็นคุณแล้วคุณไม่ได้มีเจตนาดีต่อสังคมอ่ะเออ อย่า อย่าเข้ามาเลอะเทอะในนี้ นะครับ ผมพูดดีแล้วนะ อ่ะโอเคครับอ่ะใครจะต่อว่าได้เลย เอ็มมีอะไรต่อไหมอ้นมีอะไรพูดไหม
ก็จะต่อเมื่อกี้แหละที่ที่จะเอาที่จะตั้งคำถามชี้เป้าหรือโยงมาเกี่ยวกับ
อ่ะ อืมอืม อืม
เกี่ยวกับเบื้องสูงอ่ะ ผมจะพูดแบบนี้นะถ้าถ้า อันนี้คือเราพูดในบริบทของประชาชน
ใช่
พี่ตั้งผมเป็นผู้ควบคุมไหม
บล็อกแม่งไปเลย
เออ
นางพยงพยูนอะไรบล็อกแม่งไปเลยรำคาญ
ไปเลยดีกว่าบล็อกไปดีกว่า
เลด
ไม่เดี๋ยวผมช่วยดูให้
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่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 อยากให้คนมาพิมพ์แบบนี้ในในกลุ่มเราไม่ชอบ สองคนเลยน่ะ
โอเคเปิดการกรองความคิดเห็น
ใช้คำพูดใช้คำพูดเก่งเหลือเกิน
อ่ะผมบล็อกแล้วหนึ่ง แล้วแล้วใครอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างสร้างสร้างยังไงอ่ะบาสเอ้ยไม่ใช่เอ่อเอ็ม ผมต้องกดไหนสามจุดสามจุดนี้ป่ะ
เข้า เข้าไปตั้งค่าครับ
อ่าตั้งค่า การจัดอันดับเสียงการสร้างค่าความคิดเห็นผู้ควบคุมใช่ไหม
อ่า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 
เพิ่มผู้ควบคุม
เพราะของผมอ่ะจ้างตั้งตั้งเจ้าบาสไว้ตั้งเจ้าบาสเป็นผู้ควบคุมไว้
อ่า ยืนยัน โอเคอ่ะผมตั้งแล้วเรียบร้อยครับขอบคุณครับเอ็มขอบคุณมากเลยเออ คือต้องบอกก่อนผมไม่ได้ว่าปิดโอกาสนะ แต่คนบางประเภทอ่ะเสวนาด้วยก็มีประโยชน์
ไม่ควรให้โอกาสด้วยซ้ำ
อืมคือฟังอยู่ข้างนอกก็ฟังไปเออเพราะว่าผมไม่ใช้คำหยาบกับคุณก็โชคดีแล้วล่ะผมให้พยายามให้เกียรติที่สุดนะเพราะว่าเวลาที่ผมเห็นคุณโพสต์อ่ะ เรารู้ๆกันอยู่อ่ะคุณโพสต์ด้วยเจตนาอะไรจุดประสงค์อะไรอ่ะคุณคนแบบคุยกับคนแบบคุณแล้วมันไม่สร้างสรรค์ไม่มีอะไรผมคุยกับคนเห็นต่างที่เห็นเห็นเห็นด้วยกับคุณตั้งหลายคนนะ แต่พวกผมก็คุยกันรู้เรื่องเพราะว่าอันนั้นคือเขาเห็นต่างด้วยจากอารมณ์ของเขาด้วยตัวตนของเขาเราก็พูดคุยกันรู้เรื่องแล้วเราก็คุยกันด้วยด้วยด้วยฉันมิตรผมผมไม่ได้มีปัญหาฉะนั้นผมที่ผมบล็อกบล็อกผมไม่ได้ปิดกั้น แบบเฮ้ยพอเห็นต่างปิดกั้นไม่คนเห็นต่างปกติผมผมคุยได้แต่คนเห็นต่างแบบคุณผมแม่งไม่อยากคุยด้วย นะเออแล้วก็อีกคนนึงอ่ะเออชื่อรันไปแล้วมั้งไอ้อะไรไอ้ไอ้ไอ้เมไอ้ซิลเมเมซิลหานั่นน่ะเออ โอเคอะครับต่ออืมคราวเนี้ย จริงๆวันนี้ผมอะเปิดหัวข้อมาจริงวันนี้ไลฟ์สดจริงๆผมเปิดมาด้วยหัวข้อการเมืองเนื้อๆนะ <laughs> แบบวันนี้ผมแม่งผมเห็นผมอ่านแล้วแบบผมเครียดอ่ะเออแบบจะโหย เอออาจารย์ชัชชาติแม่งโดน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 แล้วสุดท้ายเรามันเนี้ยเรามาเห็นคลิปวันเนี้ยที่แบบโอ้ยเขาเสนองบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วโดน